สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว คุกกี้ของ Imperial แล้วก็ มีของแถมเป็นลำโพง
โอเคลำโพงแฟม
ใครยังไม่มีของขวัญปีใหม่ ซื้อได้
ได้อะไรด้วยเนี่ย
ได้ลำโพงด้วย
ได้อะไรอีก
คุกกี้
ไอ้คุกกี้มีลำโพง
ซื้อคุกกี้แถมลำโพงหรือซื้อลำโพงแถมคุกกี้คะ
กับลำโพง ซื้อคุกกี้แถมลำโพง เหมือนเลยเป๊ะ
มีกี่สีคะลำโพงมีกี่สี
มีกี่สีโลกมีทั้งหมดสามสี แต่ว่าไปมีแต่สีดำ
<laughs>
กดแชร์
เฮ้ยจ้ะ โอ้โห
มาเปิดลำโพง เปิดลำโพงแล้วอย่าลืมเปิดไมค์นะคะ
เปิดลำโพงแล้วอย่าลืมเปิดไมค์
อืม เปลี่ยนเสียงได้เปล่าอะไรดูดิ
อ่ะลอง test
โอ เค
พูดว่า Imperium ไม่ได้
อินพีเรียม สวัสดี
เออ เสียง
อเอเอ
อันนี้เหมือนใน
เอเลียน
อันนี้เสียงเอเลี่ยนเหรอ
เอเลียน
เออ
โอ
เราเปลี่ยนเสียงอีก
โอ
อันนี้ Echo
อุ้ยนี่เสียงต่ำจังเลยเหรอ
โอ
อันนี้ดัง
นี่เสียงปกติ
อืม
นี่เสียงปกติ
โฮ
<laughs>
โฮ
เริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้ว
โฮ
ว้ายสูงขึ้นอีกแล้วสูงขึ้นอีกแล้ว
โฮ
เอ้ยทำไมมันต่ำอีกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไฟได้ด้วย
เนี่ยเปลี่ยนไฟ พูดใส่ไมค์ก็ได้ลูกเปลี่ยนไฟ
เปลี่ยนไฟ
อ่าอันนี้คืออะไรไฟเปลี่ยนดูซิ นี่อันนี้สวย
มันมีหลายสีเลย
เออเปลี่ยนไปเรื่อย
อันต่อไปก็จะเป็น เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ๆอืม ไหนลินชอบไฟแบบไหน
ชอบแบบนี้แหละ
อ่า
โอ้
<laughs> สวัสดีนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงเล็กมากเลย <laughs> หนูชื่ออะไรเออนี่แค่หนูชื่อนี่นี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิลิน 268 บาท
อืม
ใครอยากได้ไปซื้อที่โลตัส
โอเค
เดี๋ยวมิลินไปรีวิวของโลตัสใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อุ้ย